Brio Air Max ที่มาพร้อมความประหยัดคันเล็กกระทัดรัดผ่อน3ใบเทาเท่านั้น รอบคันสีน้ำเงินสวยๆ โคมไฟหน้าใหญ่ๆ ส่องสว่างในการเดินทาง ระบบความปลอดภัยดิสเบรกคู่หน้ามาพร้อมกับล้อแม็กยางสัปดาห์ที่ 16 ปี 2024 พร้อมใช้งาน แผงประตูสวยใหม่มาพร้อมกับกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน มีเซ็นทรัลล็อกให้ ปรับไฟฟ้าในส่วนของกระจกมองข้าง พวงมาลัย power เกียร์ออโต้ขับง่าย เบาะภายในสวยขาวสะอาดตา ด้านหลังกว้างๆ มีที่เท้าแขนแล้ววางแก้วน้ำด้วย เบาะด้านหลังสะอาดสวย Brio Air Max กับเครื่องยนต์ VTEC 1,200 cc ในส่วนของด้านล่างถอยจอดสะดวกด้วยเซ็นเซอร์ด้านท้าย 2 จุดตรงนี้เลย ภายในห้องเก็บสัมภาระกว้างๆ มีถาดวางของกันซึมมาให้ ในส่วนของด้านล่าง มียางอะไหล่และอุปกรณ์แม่แรงมาครบเลย ห้องเครื่องสวยๆ เครื่องยนต์แห้งๆ แต้มมาร์กจากโรงงานยังมี คานหน้าเดิมๆ แก้มซ้ายแก้มขวารวมทั้งฝากระโปรงเดิมๆ แบบนี้เลย เครื่องหมายมอกลาเบล สติกเกอร์ ยังอยู่ครบ รถสวยเดิมมือเดียวป้ายแดงไม่เคยมีอุบัติเหตุ ใครกำลังตามหารถ Brio Air Max คันเล็กกระทัดรัดที่มาพร้อมความประหยัด ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ 1,200 cc ecocar กับแบรนด์ Honda น่าใช้ วันนี้ใครสนใจจัดไปได้เลย ผ่อนอยู่ในเรทเบาๆ 3 ใบเทาเท่านั้น 169,000 บาทกับรถสวยๆ 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยเป็นเจ้าของ Honda Brio Air Max คันนี้ได้ง่ายๆ เซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถดีพร้อมใบการันตีให้ถึงหน้าบ้าน พี่ๆท่านใดที่กำลังตามหารถคันเล็กๆ มาพร้อมกับความประหยัดไปใช้งาน ทักเข้ามาได้เลย แล้วพบกันนะคะ